ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับ ขับรถไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะฮะ และทริปนี้นะครับ ผมใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าในนครปฐมเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่นี่คือแค่ส่วนหนึ่งของจังหวัดนครปฐมเท่านั้นนะครับ เราไปกันเลยครับ
สวัสดีทุกคน หลายๆคนมาองค์พระปฐมเจดีย์นะครับที่นครปฐมแห่งนี้เนี่ยอยากรู้ไหมครับว่าเข้ามาทำอะไรกันบ้าง ผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ นี่คือครั้งแรก แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับว่าในรอบๆพระปฐมเจดีย์เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปครับ
และสิ่งที่ผู้คนนิยมนะครับ เมื่อมาถึงองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ นั่นคือการไหว้ขอพรกับพระร่วงโรจนฤทธิ์ครับ โดยผู้คนนิยมขอพรนะครับ ในเรื่องของการงานการเรียนและขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ตามจุดมุ่งหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้ครับ
นะครับ ตรงนี้เป็นปิดทองหลวงพ่อพระร่วงจำลองนะครับ ขอพรเป็นสิริมงคลครับ
และบริเวณโดยรอบองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆอยู่ล้อมรอบเลยครับ และยังมีพระพุทธรูปศิลาขาวนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดีเลยครับ เพื่อนๆสามารถมาไหว้ขอพรตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
นะครับ พระปฐมเจดีย์ใหญ่มากๆครับ ของจริงใหญ่มากนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาดูของจริงด้วยตาตัวเอง
และหลังจากเราไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาหาอะไรรองท้องแล้วครับ และเนี่ยครับผมจะพาทุกคนไปเดินตลาดอยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ และของกินที่เนี่ยขอบอกว่าอร่อยอร่อยเนี่ยหลายอย่างเลยครับ ไปกันครับ
นี่อะไรกะลอจี้ โอ้ขนมเบื้องครับ น่าทานมาก
และร้านขนมบ้าบิ่นเนี่ยครับกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ตอนแรกผมเนี่ยจะเดินดูอย่างอื่นก่อนนะครับ แล้วค่อยวนกลับมาซื้อ ปรากฏว่าหลังจากผมกลับมาแล้วเนี่ย คิวยาวมากๆครับ เลยไม่ได้ชิมเลยครับ เจ้านี้ยังไงถ้าเพื่อนๆได้ไปเนี่ยลองบอกกันหน่อยนะครับว่าอร่อยขนาดไหนครับ
อันนี้ในส่วนของกุนเชียงครับนี่น่ากินอ่ะ น่าไปทอด หมูแผ่น ทุเรียนก็มี ขอซื้อหน่อยกลิ่นหอมใช่ครับ ครับทำสดใหม่ที่นี่เลย ร้อนๆเลย
อันนี้ถั่วกวน25
ถั่วกวน25 บาท
ใส่กะทิเลย ใส่ถุงไหม
ใส่ถุงครับ
เอาบ้าบิ่น
เอาบ้าบิ่นด้วยกล่องหนึ่งกล่องเท่าไหร่ครับ
25เท่ากัน
ครับเอาอย่างละกล่องครับ กลิ่นหอมมาก ของดีนครปฐมอีกอย่างครับนี่ส้มโอ
และคำขวัญประจำจังหวัดนครปฐมนะครับนั่นก็คือ
ลูกใหญ่ๆน่าทานมาก
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า
แล้วก็นี่ครับ
สวยงามตามแม่น้ำท่าจีนครับ
บ๊ะจ่างใส่ไม้ไผ่ อันนี้คืออันไหนบ๊ะจ่างอะครับ
จ่างอยู่นี่ลูก
นี่บ๊ะจ่าง อันนี้ข้าวหลาม
และบ๊ะจ่างที่นี่นะครับไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับบ๊ะจ่างที่นี่เนี่ยเขาใส่กระบอกไม้ไผ่อะครับนะครับอยู่ข้างในครับและเขาบอกว่าผมได้ลองชิมนะครับให้เยอะแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับขายราคากระบอกละ50 บาทเองครับยังไงเพื่อนๆลองไปซื้อชิมได้นะครับ
กินไปก่อนลูกพี่กินก่อน นะก็ได้ น้ำล้างมือ
อร่อย
กินไปก่อนเรื่อยๆ
อร่อยนะครับทุกคน
อันนี้อะไรอะคะอันนี้คือธรรมดาปกติอ๋อไส้ดั้งเดิมอันนี้คือดำอันนี้คือบ๊ะจ่างค่ะ ของหนู
แม่ระวังหล่นนะครับ
เอาไปเลย
อ้าว
ของหนูกินไปเลยลูก
โอ้โห ขอบคุณครับ แถมด้วยอร่อยด้วยรสแรกจากแถมด้วย อยู่หน้าพระปฐมเจดีย์เลยครับนี่ ขายดีคนซื้อเยอะมาก ป่ะ
หลังจากผมได้ของกินแล้วก็ของฝากแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานครับขอบอกว่าที่เนี่ยสนุกมากๆครับ ไปครับ
คนละ100ผู้ใหญ่150 บาทครับ แต่เด็ก100ใช่ไหมเมื่อกี้แต่เด็กเล็กเข้าฟรี
ใช่ อืมเล็กก็คือไม่เกิน100 เซน
ความสูงไม่เกิน1 เมตร
เอาสตาร์ก่อน
ตัวเบลเลอร์เลยครับ ดูสิครับ ถ้าเจออย่างนี้มาขอวิ่งก่อนเลย ดูดิ ขี่ได้กล้าขี่ไหมอะ เราไปทางไหนกันต่อตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูบ่อจระเข้กันครับ บ่อใหญ่มากหู น่ากลัวทั้งนั้น ให้อาหารเขาซะหน่อย พวกกัน ตรงนู้นมีช้างด้วย ที่นี่ปิดกี่โมงครับ
5:30ครับ
5:30
แต่ผู้ใหญ่ประตูใหญ่5 โมง
อ๋อโอเคครับ
แล้ว5:30ออกประตูเล็ก กี่ป่องฮะ
เอา2 ปล่องก็ได้
ครับหยิบได้เลยครับ
ไปครับอ้าวลืมตังทอน แล้วดูดิโอ้ ใช่ ดูดิครับทุกคน หลับอยู่ ตัวใหญ่มาก
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
และนี่คือบ่อจระเข้นะครับที่เป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะฮะอายุตั้งแต่ 20 ปีเนี่ยไปจนถึง 50 ปีเลยครับแต่ละตัวเนี่ยตัวใหญ่มากครับและก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยทุกตัวเลยครับ
Shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking 6 shots till I'm feeling
ดูดิ ดูดิ เอาตัวนี้ อ้อโอ้โห กินได้ไหมเนี่ย เอาชิ้นมันเล็กจัดเอากินได้ เอาตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น นี่ลุงเคาะเรียกจระเข้ นี่ลุงเป็นชาละวันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้กินไหมตัวใหญ่ ฮึบ โอ้ ลุงมันใหญ่มากเลยอะ ใหญ่จนน่ากลัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอครับ น่ากลัว
เราให้อาหารน้องจระเข้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูโซนอื่นกันดีกว่าครับ ไปครับ
เดินสบายๆชิวๆนะทุกคน มีหลังคา มีร่มตลอดเลยฮะ เดี๋ยวนะเราไปดู เมจิกโชว์บ่าย 3
ใช่ อ๋อ โชว์ช้างบ่าย 3:30
อ๋อโอเคบ่าย 3เราดูไอ้นี่ไหม
ได้แล้วเราก็นั่งต่อเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราเดินมา นี่ครับทุกคนช้างโอ้ โอ้โอ นั่งช้างคนละ300 บาทนะครับ นั่งเข้าไปในสวนนู่นนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูโชว์ ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที
และที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ช้างกับจระเข้นะครับยังมีสัตว์อื่นเนี่ยให้เราได้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับและที่ผมชอบที่นี่ที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าเวลาผมเดินเนี่ยไม่ร้อนเลยครับเพราะมีต้นไม้ใหญ่ครับให้ร่มเงาเนี่ยตลอดพื้นที่เลยครับ
อันนี้ทองหยอดทองหยอดน้องนอนนิ่งเลยทองหยอด หวานไหมเนี่ย ฮะ แล้วนู่น ทองหยิบเรียกอยู่นู่นน่ะ
หน้าไม่น่าชื่อทองหยิบทองหยอด
โอ้ โห โอ้โห ไม่ดูจังไง อ้าวคัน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  อย่ามองไหม อย่ามองไหม อุ้ย โอ้ ดูดิ เนี่ยครับ ระหว่างเราเดินก็มีช้างเดินด้วย
เขาจะมีป้ายตลอดนะ ระวังช้าง
เหมือนอยู่ในป่าจริงครับแล้วระหว่างเดินอันนี้เสียงจิ้งหรีดปะ ใช่ไหม อ๋อจักรจันทร์จักรจันทร์อีกแล้ว เนี่ยครับ ระวังทางเดินช้าง มาอีกแล้ว แล้วเราก็เดินสวนช้างแบบนี้ครับ ตัวใหญ่มาก แล้วก็ได้เวลาของการแสดงช้างพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูเขาแสดงช้างดีกว่าครับและการแสดงที่นี่เนี่ยเป็นการแสดงประกอบเสียงเพลงด้วยนะครับ ไปกันครับ ทุกคนช้างเตะฟุตบอลนะครับ มาดูชื่อช้างครับว่ามีชื่ออะไรบ้าง นู่นครับมีโรนัลโดมีแฮร์รี่เคนครับ เดอะบอยก็มา ชนาทิพย์ยังมีครับนี่ <laughs> โอ้โห ช้างเต้นทุกคน โอ้โห นี่ครับเบอร์18ชนาทิพย์จากไทยแลนด์ เตะเข้าไหม โอ้ย และนี่เป็นช่วงระทึกใจแล้วนะครับแสดงช้างครับ
คนไทย ยกย่องให้ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติ
โอ้โห โอ้
ไม่มีพระเจ้าแผ่นดินองค์ใด ที่จะได้ยุทธหัตถีกันแล้ว
แล้วก็จบการแสดงโชว์ช้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารช้างกันดีกว่าไปครับทุกคน เขาบอกว่าสนุกมากครับอยากให้ทุกคนมาชมครับลองมาดูนะฮะที่นี่ บัตร150 บาทครับไม่แพงเลยครับ ได้อะไรมากล้วยกับอ้อย ตัวนั้นน่ะ
ตัวไหนไม่ได้กิน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เราให้อาหารช้างกันครับ <laughs> นี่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 ยื่นงวงอยู่เลย
ยังกินไม่หมด
<laughs>
แล้วก็ได้เวลาที่เราจะไปดูการแสดงต่อนะครับ นั่นคือการจับจระเข้ครับ ไปครับ
ทุกคนครับ ในป้ายบอกว่ามีปราสาทผีสิงด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูครับ ไป
แล้วระหว่างที่ผมจะเดินไปดูการแสดงจับจระเข้นะครับ มีบ้านผีสิงเนี่ยอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวผมขอลองเดินเข้าไปดูหน่อยนะครับ เพราะว่ามีเวลาเหลือครับ ไปครับทุกคนไปดูว่าจะน่ากลัวขนาดไหน
อย่ามานะ น่ากลัวเหมือนกันนะครับทุกคน ดู อันนี้เฟรดดี้ครูเกอร์ครับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ปราสาทผีสิงที่นี่ตื่นเต้นดีนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆได้มาที่เนี่ยลองเข้ามาดูก็ได้ครับ ไปครับ เราไปดูการจับจระเข้กันต่อ
มากเลยครับ มาถึงก่อนที่คุณหมอทั้งสองท่านจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไป
ทุกคนครับ
ก้าวลงสู่ด้านล่างครับปาน้ำสู่ด้านบนเพียงเล็กน้อยครับ
มาแล้วครับ แสดงจับจระเข้ข้างล่างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
สู่ด้านบนให้ครบทุกตัวกันเสียก่อนครับก่อนที่จะไปชมฉากแรกกันนะครับ
อ้วนนะทีเนี้ย
คุณหมอทั้งสองท่านลงมาเล่นกับจระเข้กันแบบนี้นะครับเวทมนต์คาถาไม่มีครับผมมีเพียงไม้จิ้งจกตุ๊กแกนะจ๊ะ
เหมื อนกินอิ่ม
ไปนะจ๊ะคุณหมอ
You are listening to DJ กันนะจ๊ะ
และนี่ก็คือ one day trip นะครับสำหรับการมานครปฐมนะ
ใช่แล้ว
สนุกดีครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถมาแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงเองครับ ยังไงเพื่อนๆ ถ้ามีเวลาว่างหรือว่า ว่างแค่วันเดียวนะครับ วันหยุดก็อยากให้มาลองเที่ยวที่นครปฐมดูครับ สนุกมากๆครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับอ๋อ ลืมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ เขาอยู่ข้างล่างไม้ที่เราเดินเนี่ยฮะ ดูนี่ครับ ตัวใหญ่มาก เนี่ย โอ้โห ไม้อย่าหักนะ นี่ครับ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มาก เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้ย